โอเคก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับ Little Nightmares Part สองแล้วนะครับหลังจากที่ผมตัดจบแบบละครไทยอย่างรวดเร็วนะฮะ <laughs> โอเค เรามาเริ่มตรงนี้กันต่อ อืม เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยอ๋อหรือว่า โอ้มาอย่างงี้ นี่มันเอียงนี่หว่า แม่มันเอียงไปเอียงมาเฮ้ยอันนี้เราต้องนั่ง เดี๋ยวดับไฟด้วย อู้ยา แล้วหน้าต้องรอนี้แล้วก็วิ่งตาม เอ่อ ถังเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาด โอเค อุ้ย โอ้ ถังเก็บขยะมันเร็วเราต้องวิ่งอ่ะอ่ามาเปิดมาก็ตายเลย กูวิ่งแล้วเลยอ่ะเมื่อกี้โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่รอบที่แล้วก็โดนอะไรนะตกตาย กับ อะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตกตายกับโดนปิงดูดเลือด รอบนี้มันโดนดวงตาแผดเผา โอ้ชีวิต เอ็กบอกใครมาเล่นกูเนี่ยโคตรกาก โอเค เกาะเกาะไปเกาะไปเกาะไปเกาะอุ้ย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  โอเคโอเคโอเคนั่ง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  โอเคไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วบายโอเค ยังดีเอ้ยเดี๋ยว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 หล่นเดี๋ยวหล่น อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวเฮ้ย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  เฮ้ยโอ้ยโฉเกือบไม่ทัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องขึ้นกล่องเราต้องขึ้นกล่องแล้วเราก็กระโดดตรงนี้โอเคโอ้ยังคิดทันโอเค โอ้มืดจัด อ่ะอ่า โดนขังซะแล้วว่า ได้ไหม ขึ้นไม่ได้ ไม่ได้แวะดูนงดูโนมอะไรเลยโอ้อย่างโล่งเลยเหมาะต่อการโดนได้ล่ามากเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยน้องโนม มีโนมสองตัวเลยอ้าจะหนีไปไหน อุ้ยอ้าวตัดฉากแล้วอะ The Prison นึกว่าเกมนี้จะไม่มีตัดฉากกันเนี่ย เอองั้นเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ดีกว่าถ้าเล่นไปเดี๋ยว ถ้ามันไม่ยาวเกิน เดี๋ยวเล่นแบบว่าให้มันตัดฉากแล้วก็ตัด part หนึ่งดีกว่าน่าจะดีกว่า เดี๋ยวด่วนด่วน ถ้ามันไม่ยาวมาก เพราะเมื่อกี้ก็ถัดจากที่ตัด part หนึ่งมานิดเดียวเองใช่ไหม ถ้ามันมีอีกเดี๋ยวอาจจะ ตัดเป็นฉากๆเลยเฮ้ยเข้าไปไหนอะ <laughs> ที่นี่คือที่ไหนมันคือทางสำรวจเอ้ยโนมน้องโนมน้องโนม มานี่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 ไปไหนไปไหนไปไหน อันนี้มา อันนี้พี่เลยนะจ๊ะเอ้าไปไหนแล้ววะ เอ้า ไปได้ปะเนี่ย อ้าว แล้วน้องโนมเขาหายไปเลยอะ อ้าว อ้าว นมหาย what <laughs> เอ้าอะไรวะ อยู่ๆน้องโนมก็หายไลน์ไม่ตอบ เออดึงไม่ออก ติด เก้าอี้ นี้ขึ้นได้อึ๊บชึบจุดไฟซะหน่อยซึมเยี่ยม เดี๋ยวแล้วน้องนม ก็คือยังไงอะ นี่ปิดได้ปะ ปิดได้ โอเคปิดทำไมก่อน แล้วน้องนมเราหายไปไหนแล้ววะน้องนมคือหายไปเลยอะ ลิ้นชักนี้เปิดได้ไหม เอาปีนได้ โอเคอ่า เราเราไต่ข้างได้ไหมไต่ข้างไต่ข้างไม่ได้ ดึงอ๋อติด อันนี้ เอออันนี้ไม่ติด เดี๋ยว กระโดดโอเค อ่ะติดเดียว อ่ะไม่ได้โอเค ผมว่าจะไม่พลาดอะไรนะ น้องโนเมื่อกี้เราไม่ได้แล้วอะ เขาหายไปแล้ว กลัวเดินตกมากเลยยิ่งมองไม่เห็นอยู่ฉากอย่างนี้ ทางก็แคบๆตรงนี้มีอะไรไหม ยึบยึบ เอ๊ะไม่น่ามีอะไร ไปกันต่อ เอามือป้องไฟไว้ระวังไฟดับ อ่าเราดันเข้าไปได้ใช่ไหมนี้เอ๊ะ ยึบ ฮัลโหล อุ๊ยนี่ไงนมเต็มเลย อ๋อนี่ฉากหน้าเข้าเกม วันนี้ทำอะไรได้บ้างเอ๊ะ อ่าเมื่อกี้นมวิ่งไปไหนหมดแล้วมองไม่เห็น ผมไม่อยู่ในนี้หรอกมั้ง <laughs> ติดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อ่า ก่อนเราสับสวิตช์เราต้องวิ่งดูก่อน เอ้ยเดี๋ยว เราลากกล่องนี้ได้ ลากทำอะไรอะ อ่า มาเปิดสวิตช์แน่เลย โอเค แต่เดี๋ยวก่อนนะ รู้สึกว่า ถ้าเอาตามรูปก็คือ ไอเนี้ย ปีนได้ใช่ไหม ปีนขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ย โอ้โห <laughs> ตูด เอ้ากางเกง โอเค นึกว่าคน อ่ะแล้วเราไปไหนต่อ ถ้าเราโดดกลับมานี่ตายแน่นอน เดี๋ยวนะ มาดิวะ ไม่น่าจะไปข้างๆได้ เออ ไม่กล้าทำอะไรอ่ะ ไม่ <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวถ้างั้น เราสับสวิตช์ก่อนก็ได้ เอ้ย เออชื่อเออชื่อเออชื่อโคตรหนัก อ่า โอเค โอ้ โอ้ เป็นเตียง อ๋อ อุ๊ย เสียงอะไรวะ อุ๊ย เสียงอะไรวะ อุ๊ย เสียงอะไรวะ เหมือนมีคนกลับห้องเหรอ เขาจะกลับห้องเข้ามาแล้วเหรอ <laughs> เฮ้ย เสียงอะไรวะ น่ากลัว โอ้โห ไฟแสบตา อ่า อันนี้ลงไปได้ใช่ไหมปึ๊บ ไม่ตายเนาะ โอเค โอเค <laughs> ใช้ระบบดึงดูด ไม่กล้ากดเดิน อะ โยนทิชชู่ เอาไปเลย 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 นี้อย่าไปได้เหรอ ขึ้นได้ปะ ดึงไม่ได้ เราขึ้นมาเอาแค่นี้เหรอ อ่า ตรงนี้ เอ้ย นี่มีกุญแจ เอ้ย กุญแจอะไรอะ โอเค ขึ้นมา อุ้ย ต้องกดหยิบไว้ตลอดด้วย แล้วก็ลงเตียง ดึ๋ม โอเค อึ๊บ เอ๊ะ กุญแจไปทำอะไรนะ เฮ้ย เดี๋ยว ประตูนี้มันดันได้เหรอ แจนี้ไปทำอะไรนะ นี่ไงแล้ว โอเค ปึ๊บ มาซิก ไข ครึบ แล้วเอากุญแจทัดต่ำใช่ แล้วสรุปอุ๊ย <laughs> ผมไม่ชอบไอ้ตุ๊กตาลิงนี่เลยวะจริงบอกจริง จริงวะ จริง จริงเหรอ ชิบหายละไม่น่าซนเลย งานงอก เดี๋ยวลิฟต์เปิดไงเนี่ย เฮ้ยชิบชิบหายชิบหายชิบหาย เฮ้ยหรือว่าเราต้องโยนลิงใส่ตุ่มวะ เอ้าก็ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่นี่หว่าเราจะกดตุ่มยังไงอะ กล่อง อะไรปะเฮ้ยเดี๋ยวมันขึ้นได้ โอ้แดดไม่ใช่แดดไฟแยงตา ตาจะบอดเอ่อ อ๋อ โอเค เราต้อง โอเคกด เอ ค้างนี่เองจัดไป อันนี้มันเป็นที่ให้แอบไม่ใช่เหรอเนี่ย โอเคเราน่าจะต้องเอาลิงเข้ามาด้วยเพื่อจะได้กดตุ่มลิฟต์ อุ้ย เอานี่ ไอ้ลิงจิง ฮึบโอเค แม่นมาก แอบก่อนเลยไม่รู้อะไม่รู้จะเจออะไรบ้างแต่แอบก่อน แอบก่อนเลยแอบก่อนเลย กลัวเจอ แล้วนั่นจะต้องออกทางขวา อ้าว ฝั่งซ้ายว่ะ โอเคโอเคเราน่าไม่ต้องใช้ เอาออกไปด้วยแล้วกัน เผื่อไว้เผื่อไว้ออกมาไม่หน้าห้อง อุ๊ยอุ๊ยทำไมไอมลพิษโอ้โอ้โอ้ โอ้ย หิวข้าวอีกแล้วเหรอ ซิกหิวข้าวอีกแล้ว เรากินหนูได้ปะ อ๋อ ชิดชิดชิดทำไมซิกหิวบ่อยอย่างนี้ เรากินอะไรได้ทีเนี้ย กินหนูเหรอ เฮ้ยอย่าบอกว่าเธอจะกินหนูอะ จุดไฟหน่อย เอาเดี๋ยวจุดไฟก่อนซิก โอเค แล้วเธอจะกินอะไรล่ะทีเนี้ย อ๋อ ติ๊กเออ โอ้โอ้โอ้หิวจัดเลย เออ เฮ้ยเดี๋ยวซากหนูซิกไม่เอานะ เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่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 มีเศษเนื้อเดี๋ยวเราโดนจับแน่เลยอ่ะแต่เราก็ต้องกินอ่ะ ติ๊ก หยิบมากินเข้าไป ต้องกินแล้วเออโอ้ย กินแบบ เฮ้ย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 นั่นไงเรา อุ้ยโดนจับมาหลายคนเลยอะ แม่เมยแม่เมย ตัวอะไรอีกวะเนี่ย แล้ว ไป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 รีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่งเดี๋ยวมันจะกลับมา มันต้องกลับมาดูแน่ ไปก่อน โอเค โอ้แม่เจ้าอันนี้คือทางที่เราเดินไปตอนแรกปะ เราก็ไปไม่ได้ดิ เดี๋ยวเราก็ต้องกลับไปทางเดิม เราสามารถปล่อยพวกนี้ได้ไหม ไม่ได้เฮ้ มีอันนี้เดี๋ยว เรา เพื่อนยืมกงหน่อยนะเพื่อน <laughs> มันไม่อยู่แล้วใช่ไหมมันจะไม่เปิดประตูเข้ามาตอนนี้ใช่ไหม โอเค ประตูลิฟต์ใช่ไหม โอเค เฮ้ยโอ้โหงานงอกแล้ว ไอ้เก๋ย เฮ้ยเอาเหวี่ยงได้วะ เอาดิเหวี่ยงดิ ได้เลยได้เลยได้เลย ฮบ อุ้ยเกือบโดนทับไปแล้วไม่ล่ะ ไปสิ เอ๊ะ ไม่ใช่ ทางไหนต่อล่ะ จิบกาแล้วโดนขัง หายละทางไหนต่อมาเนี่ย อ๋อนี่ไงปีนลูกกรงขึ้นไปโอเค อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวซิกซิกใจเย็นไม่ต้องกระโดดขนาดนั้น ขึ้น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  จุดเทียนเวียนบน ซึม กลัวไม้หักจัง ท่อแอร์อีกแล้วอุ๊ย อ่า อุ้ย โอ้ my god ไอ้ลุงมัมมี่นี่อีกแล้ว เดี๋ยวนะ โอ้ย โอ้ย อ่า เขาเป็นนักตัดเย็บผ้าด้วยเนี่ย เราจะค่อยๆเดินไปแล้วกัน เขามองไม่เห็นนี่หว่า เขาดมกลิ่นเอาเฮ้ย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  เราต้องอยู่นิ่งๆวะ เฮ้ย ไปไหนอะ ต้องมารอเขามาก่อนเหรอ โอ เค อุ้ยหยิบผ้าตรงนี้ปะเนี่ย <laughs> โอ้ โคตรน่ากลัวหัวเขาย่นด้วยนี่หว่าหนังหัวมันไม่ใช่ผ้านั่นน่ะ มันเป็นหนังหัว โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ทำไมเขารู้อ่ะ <laughs> เขาไม่ควรจะรู้นี่ <laughs> คือคือเราต้องอยู่นิ่งๆใช่ไหม เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยเดินไม่ได้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอารู้อีกแล้วเอาก็ ตายอีกแล้ว โอ้ย โคตรน่ากลัว โอเคระยะนี้น่าจะไม่ได้ยินละ อุ้ยไม้มันลั่นนี่ว่ะ ว่าอยู่เอ้ยหรือต้องขึ้นข้างบนวะ จริงๆเราน่าจะต้องขึ้นข้างบน เดี๋ยวนะ โอเคทางนั้นมีรู เดี๋ยวน่าจะต้องเดินน่าจะต้องวิ่งแล้วก็สไลด์เข้ารูไป ไม่ได้ยินใช่ไหมแต่ตอนเราลงอ่ะ ค่อยลงได้ปะ อุ้ย กลับมาทำไมอ่ะ พี่ไม้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับอะไร โอเค วิ่ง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  เร็ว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 โอ้โหโอ้โหกลับไปแล้ว เปิดประตูมาปะเนี่ย เอ๊ะ น่าจะต้องกดตุ่มเพื่อเปิด กดตุ่มเดี๋ยวต้องขว้างของเอ้ยอ๋อไม่ใช่ มีมันต้องหมุนไม่ใช่กดตุ่ม ไปเข้าไป เดี๋ยวมันเปิดประตูมาแน่เลยอะ โอ้นี่ไงแมงมาแล้วหลงหลงหลงโอ้ย โอเคขึ้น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 อ๋อ รอดแล้วโอ้ อุ้ย ทำไมมีรองเท้าหล่นมาวะ โอเคนี่น่าจะปลอดภัย เออชิบ เอ โอ้โหอะไรวะเนี่ยกองรองเท้าสุสานรองเท้าบะนี่ คือไม่ใส่แล้วก็มาทิ้งในนี้เหรอโอ้ อุ้ย อย่างอะไรอะ เสียงเหมือนมีคนเปิดประตู เฮ้ย เฮ้ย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  อุ้ย อุ้ย ชิบหายอะไรอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเราต้องเข้ารูนั้นปะเอาไม่ใช่ เมื่อกี้คือ ขึ้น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 โอ้ผีรองเท้า <laughs> อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ เอ่อ เอ่อ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโดนกลืนขึ้นไม่ได้จะดูว่ามันมาจากทางไหนเนี่ย อีกแล้วโอ้เอ้ยให้ตายสิ ขึ้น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  เราก็ต้องไปที่กล่องนั้น ปึ๊บไปวิ่ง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 เร็ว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  ติ๊กเร็วเข้า โอเครอดแล้วโอ้แค่เนี้ย เอาดึงไม่ได้หนัก ประตูปิดด้วยเดี๋ยวนะมีอะไรหรือเปล่า เอ่อมีเอ้ยเข้าได้ปะเนี่ย เคยเข้าไม่ได้ ไม่ไม่ได้เจอพวกนมพวกนมเกชงเกชาอะไรก็ไม่เจอ มือนี่เหงื่อแตก เอ๊ะเรากลับมาทางเดิมเหรอเอ๊ะเรากลับมาทางเดิมปะ เหรอไม่ใช่ ต้องกลับมาทางอุ้ยเฮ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 ้ยโอ้โหทางเดิมนี่หว่าทางเดิมนี่หว่าทางเดิมนี่หว่าเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆโอ้ยแล้วมันวิ่งเร็วซะด้วย โอ้ my god โอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้ยนี่ไงที่แอบ โอ้ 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 โอ้ยกดลิฟต์ให้ด้วยโอ้ยแล้วต้องมาอยู่ในลิฟต์กับมึงเนี่ยนะ อย่าเอามือล้วงเข้ามาโอ้ยชิบหาย โอ้ยตาย โคตรน่าเกลียดน่ากลัว โอ้โหเฮ้ยนมโอ้ยโอ้ยนมสองตัววิ่งมาแล้วตามนมไปเลยโอ้ ขอบคุณมากน้องนม โอ้ย โอ้ย โอ้เจอลิงอีกแล้ว อ่าอ่าเดี๋ยวนั้นนะ ลิฟต์ไม่น่าจะเปิดได้ ลิงน่าจะเคลี้ยงใส่อะไรกะ หาก่อนเดี๋ยวนะ อันนี้เข็นได้ปะ อันนี้เข็นได้เข็นไปไหนอะ อ๋อเข็นไม่ไปเลย เข็นไปไหนอะ เดี๋ยว เออ เอ๊ะ อืม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วให้เข็นไอ้นี่ทำอะไรวะ เอาเข็นออกเฉยๆแล้วไอ้นี่มันหล่นลงมาแล้วอ่ะเราต้องเฮ้ยเจอน้องโนม โยนไม่ได้เหรอ โอเค โอ้ โอ้คือเขา เราห้ามทำไอ้ลิงหานี่ตกเด็ดขาด เราโยนไอ้ลิงนี่ลงพื้นแล้วก็ เรียบร้อยแน่นอน เฮ้ยทำอะไรอะ เฮ้ยเขาเดินกลับ เดี๋ยวนะ อ่าเราเข้ามาในนี้ เราลองเราลงมาเพื่อเคอิชาเหรอ เราเราขึ้นไปได้ไหม ไม่ได้เนาะ ไม่มีอะไร อุ้ยชิบหายชิบหายชิบหาย เอ่อ แล้วเราไปทางไหนต่อได้บ้างวะ เอ่อ อ๋อนี่ไงทางขึ้น เฮ้ยหรือว่าเราต้อง โยนลิงล่อวะ ไม่น่าเกี่ยว ไม่น่าใช่ อ่าเดี๋ยวเขาน่าจะเดินกลับไปแล้วเราก็น่าจะต้องเดินไปฝั่งนี้แล้วก็ปีนขึ้นไปข้างบน โอเคตามแผนว่ะ เราต้องโยนล่อจริงๆวะ ต้องโยนล่อปะ น่าต้องโยนล่อวะ เขาไม่น่าจะมา เดินไปเลยเดินไปเลย เอ๊ะ เฮ้ยอะไรอะ ต้องย่องเหรอ เฮ้ย อ้าว เราไปโยนไกลๆได้ปะ เชี่ย เฮ้ย เดินเบียดไอ้ลิงนี่ก็นี่เหรอเนี่ยไอ้ลิงเวน ผมไม่อยากอยู่กับไอ้หมอนี่แล้วอะ เออเออเฮ้ยมันมันรู้อ่ะก็ย่องแล้วนี่ อะไรวะต้องทำยังไงวะเนี่ย เฮ้ยเอาใหม่ดีกว่า นี่มันไม่มันไม่ไปหานี่เห็นปะ มันมันมาหาตรงที่เราวิ่งเว้ย ยิบก่ายแล้วแล้วลิงเรา ไหม สุดท้ายเราก็ต้องย่อ แล้วลิงเราโยนไปนู่นแล้วว่ะ เราไม่มีลิงล่อแล้วอะ ทำไงอะ แต่ถ้าเราเดินบนพรมมันไม่มีเสียงปะ ได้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 หยิบได้หยิบได้ ถ้าเราเดินบนพรมมันจะไม่มีเสียงเว้ย มือเหี้ย คือเราต้องเดินบนพรมเว้ย ลิงชี้นี่มึงหยุดเลย โอเคขึ้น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 เร็วเร็วเร็วหล่นแน่นอนกูจังหวะนี้อ้าวแล้วตื่นเต้นอีก แล้ว ตื่นเต้นอีกแล้วดันเร็วซิกดัน ซิกดัน วิเข้าไปห้องอื่นว่ะ โอเค เออเออเออ โอเค เฮ้ย โอ้ โอ้ โอเค มันน่าจะปลอดภัยแหละตรงเนี้ยเอาเป็นว่าตัด part ตัวนี้เลยกันนะฮะเดี๋ยวเอาไปเจอกันใหม่กับ Little Nightmare part ต่อไปนะครับสำหรับ part นี้ก็บ๊ายบายครับผม